บอสคะ ให้ฉันถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาจับได้ว่าเราปลอมตัวมา คุณกลับไปก่อน
รับอะไรดีคะ
ขอข้าวเปล่าที่นึงครับ
ได้ค่ะ พี่จะสั่งอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เอาแค่ข้าวเปล่าครับ คือผมมีเงินอยู่แค่นี้ครับ ถ้าผมจะขอน้ำซุปคิดตังค์ไหมครับ
น้ำซุปฟรีค่ะ
งั้นผมขอน้ำซุปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
โห ร้านนี้มีน้ำซุปด้วยเหรอคะ น่ากินจัง ฉันขอชิมได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
หืม อร่อยนะ งั้นคุณลองชิมของฉันดูไหม
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ค่ะหัวหน้า ได้ค่ะ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เอาคุณ แล้วกับข้าวล่ะครับ
คุณกินเลยค่ะ ฉันจ่ายเงินแล้ว ฉันขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ
คิดตังค์ครับ เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไร ฉันให้กินฟรี แล้วก็นี่ พี่เอาไว้กินนะ พอดีวันนี้วันเกิดฉัน ก็เลยอยากทำความดีสักหน่อยอะ ถ้าพี่หิว พี่ก็แวะมาที่ร้านฉันได้เลยนะ
ขอบคุณนะครับ คุณครับ เงินนี่ ขอบคุณนะครับ ผมก็มีของจะให้คุณเหมือนกัน นี่ครับ
มันคืออะไรเหรอคะ
คุณครับ
อ้าว คุณนี่เอง
ผมอยากมาขอบคุณที่คุณเคยช่วยเหลือผมไว้
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเต็มใจที่จะช่วย
คุณนี่ใจดีจังเลยนะครับ งั้นผมขอมอบนี้ไว้ให้คุณนะครับ
เงินทองเป็นเรื่องสำคัญ แต่การมีลมหายใจเพื่ออยู่ต่อนั้นสำคัญที่สุด ขอบคุณนะครับ ที่พวกคุณทำให้สังคมของเราน่าอยู่ สิ่งเล็กๆที่คุณทำ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนก็ได้ ในถุงนี้ผมใส่เงินไว้สองแสนบาท เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความดี ผมขอมอบเงินนี้ให้คุณนะครับ